อุ้ย
แต่
ว้าวอยู่นะว่า
นางโดนแดด ใช่ไหมนางโดนแดดเนอะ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 
Point of Toey
Point of Toey
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เย้
ฮะ
พบกับพวกเราอีกแล้วนะคะกับช่อง
Point of Toey
นะคะ ก็วันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะกับวงลูกชายของพวกเรานะคะ
เออ
หลังจากที่ผ่านช่วงวิกฤตไป
วิกฤตอย่าง
วิกฤตโควิด
อ
โควิดกัน
ยู่ๆก็คือก่อนหน้านั้นคือเรา react เพลงของน้องๆไป
ใช่
ใช
เนาะแล้วก็มีข่าวเกิดขึ้นว่าน้องๆเนี่ย
่ ติดโควิด
ติดโควิดกันทั้งวงเลยเพราะช่วงนั้นเหมือนน้องๆโห
อืม ติด5คน
มการโปรโมทโดยการแบบอัดคลิปลง TikTok ของเพื่อนหรือเปล่าแล้วหลังจากนั้นยอดวิวเราก็ขึ้นเลย
อืม
ใช่แบบว่าแบบมามืดมาก
ใช่แล้วก็กลับมาคราวนี้นะคะกับการรู้จักทั้ง7คนแล้ว
ใช่
ไม่ได้แบบว่าเอออเฮ้ยใครคือใคร
ไม่ได้งงแล้วว่าใครฝาแฝดอะไรไม่มีแล้วนะคะ
จริง
เออนะคะก็
ค่ะ
อย่างที่บอกไปมีแฟนคลับมาบอกว่าเนี่ยวงเนี้ยเขาจะเป็นธีมแบบแวมไพร์กันนะนี่ต่างๆก็เลย
ก็คาดหวังนะ
ก็คาดหวังแต่ว่าพอเห็น teaser แล้วปุ๊บก็คือว่าเอ๊ะยังไงไปทะเลบ้างมีเล่นแบบว่า
เป็นชุดนักเรียนบ้าง
นักบงรักบี้บ้างก็งง
เออ วันนี้เราก็เลยมาในธีมแบบนักเรียน
high school
นะคะนี่อยู่หอนี่เพิ่งยังเพิ่งตื่น
ใช่อยู่หอเออ
คืออันเนี้ยถึงห้องกันแล้วแต่เนี้ยเพิ่งตื่น
เพิ่งตื่น
คุณครู
กล้านะฉันเป็นแบบว่าสโมสรชิมี
นะคะกับน้องๆวง ENHYPEN นั่นเองยังไม่ได้พูดชื่อวง
ใช่
ไม่ได้พูดชื่อผม
ENHYPEN นั่นเอง
comeback มาแล้วนะคะกับเพลงที่มีชื่อว่า
Tamed-Dashed
ภาษาเกาหลีซะหน่อย
ก็ ENHYPEN
ชื่อวงโอ
อ๋อโอเค
ชื่อวง
เคงั้นไม่รอช้างั้นเริ่มเลยเนาะ
เริ่มลอย
ตาช ต้องใส่รองเท้าบูทหรือว่ารองเท้าอะไรอ่ะ
คัชชู
รองเท้าแบบคัชชู
อ๋อแต่ว่าเป็นถุงน่องเหรอ ถุงน่องเลย อุ๊ย
แก้มอ่ะ
เป็นอะไรที่
เริ่มร้องเลยไม่มีดนตรี intro ด้วย
เนาะอารมณ์แบบ
อุ้ย
ดังเดสที่แบบ จับเข้ามาเริ่มร้องแบบติดหูเลย
หัวชัน
มันขาวอะไรขนาดนั้นน่ะคุณตาแสงเริ่มโทรมละเมื่อกี้ขาวมากเลยเนาะ
แวมไพร์
Summer
ฉันชอบความจับคู่สีฟ้าเหลืองอ่ะ
โอ้ย
เลิศ
จิก
เจค ลด ลด
ให้ feel คล้ายๆกับดังเดสเบาๆเนาะ
แบบ dance หนักๆ
ชื่อเพลงก็คล้ายนะ
Tamed-Dashed
ฮัน
น่ารักมาก
ชอบการ ร้องท่อนฮุกที่เปิดด้วยแบบการร้องเสียง low high note แบบ
เฮ้ยมีพลังพิเศษว่ะ
อุ้ยชอบดนตรีจังเลยอ่ะ
อุ้ย
แต่คอร์ด
ว้าวอยู่นะว่า
นางโดนแดด ใช่ไหมนางโดนแดดใช่ไหม
เออ
คอร์ดยาวมากเลยนะ
เออ นี่ไงในพูดใน teaser
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ยนี่ไงยังไง ก็มีการแอบใส่ story
feel แบบ flashback หรือเปล่าเนี่ยมันแบบภาพมันแบบฟิล์มเก่าๆอย่างเงี้ย
เนาะ คืออันนี้อาจจะเป็นแบบว่าชีวิตก่อนที่จะแบบกลายเป็นแวมไพร์หรือเปล่า
อืม
แล้วพอเป็นแวมไพร์เสร็จแล้วก็คือออกดงออกแดดไม่ได้ไง
อุ๊ย คนที่ยักคิวเมื่อกี้อะ
ผัวฉัน
ฮั่นออกแดดแล้ว
โอ้ชอบท่านเดี๋ยวก่อนเขาใส่ชุดรีไซเคิล
กระโปรงเป็นหนัง
เป็น Universe Sex
ยูนิเซฟยูนิ
ตัดออกไม่ได้ด้วยนะ
ตามไม่ได้
อุ้ย
โอ้ยเป็นกอดเป็นเอยอ่ะ
เฮ้ย
ให้ feel แบบหนังพจน์อานนท์อยู่นะ
อุ้ย
อย่าบอกนะว่าจะมีการใช้ลูกรักบี้ในตอน performance เต้นจริงอ่ะ
ในการลง stage
ฮั่น
อุ้ยจะชอบคนนี้อ่ะ
เจค
สรุปเจ๊คือผมดำแต่ว่าซื้อผมน้ำเงินคือ
ฮีซึง
กับคนที่ใส่เสื้อ UN ตอนแรก
อืม
มาแล้ว story มาแล้วเตรียม
อ๋อเป็น story ไม่ใช่ในเพลงใช่ไหม
Storyline
คนนี้ก็น่ารักอ่ะ
เนาะ คนญี่ปุ่นนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าว
ญี่ปุ่นผมทอง
ทำการบ้านไหม โอ้ยมีความเว้นลุกหนึ่งแม่น้ำหนึ่ง ถ้าเต้นเท่นี่น่ารักด้วย
ซองฮุนของฉัน
ซัมเมอร์
โอ้ยตรงโพสต์คอร์ดตรงนี้ดีจังเลยอ่ะ ดนตรีก็ดี
ดนตรีก็มีความเรโทรเบาๆไหม
เนาะตอนที่โพสต์คอร์ดตอนท้าย
เสียงแบบคีย์บอร์ดกีตาร์อะไรเงี้ย
แล้วคู่ฝาแฝดพี่ของฉันยืนข้างกันเลย
มีเรื่องต่อ
ฮัน
เนี่ยคนในญี่ปุ่นเป็นมักเน่เกิดปี2004เออ 2005 2005
เสียงหลบทำไม เสียงหลบทำไม
รีบพูดไง
หลบหมด
2005
คือพี่สุวะ
นี่ไงคือ
อะไรอ่ะ
ต้องอยู่ในร่มไงออกแดดไม่ได้
เอาเหรอ
เอาแล้วที่ออกมาเต้นเมื่อกี้อะ
อ่ะ
รู้เลยนะคะว่าไม่อยู่ดูพรีเมียม
เอาไว้เอาไว้
ก็อย่างที่บอกคือก่อนหน้านี้
อืม
storyline ของเขาก็คืออาจจะเป็นแบบว่าเกี่ยวกับการเล่าเรื่องว่าตอนที่น้องก่อนเป็นแวมไพร์แล้วก็หลังจากเป็นแวมไพร์ว่าโดนก่อนที่น้องจะเป็นแวมไพร์เนี่ยน้องโดนอะไรถึงเป็นแวมไพร์แล้วตอนนี้คือน้องกลายเป็นแวมไพร์แล้ว
อืม อ๋อ
อืมเออใช่เพราะออกแดดไปได้
แต่เนี้ยอาจจะแบบ แต่เนี้ยอาจจะ flashback ไปว่าอาจจะเป็นแบบคือจะมีฝั่งที่เป็นสดใสกับฝั่งที่เป็น dark เนาะ
เออ
อืม
โอ้ฝั่งสดใสเนี่ยก็จะเป็นแบบการใช้ชีวิตในโรงเรียนกับเพื่อนๆสนุกนั่นนู่นนี่แต่ว่าแต่ไปฝั่ง
อืม
dark ก็แบบเหมือนซีนที่เห็นได้ชัดเลยว่าตอนที่โดน
เออโดน
แดดเผามือ
อืม
แต่ในโรงเรียนเขาก็คือมีแต่เขาเลยนะเหมือนว่าแบบ
อืม
ใช่
โรงเรียนแบบไม่มีใครเลย
ใช่ฉันว่าอีลูกรักบี้น่าจะเป็นแบบว่าสื่อที่ทำแบบว่าให้ flashback อะให้มันเป็นแบบว่าเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
คือเหมือนเป็น
symbolic หรอเป็นแบบว่า
เออที่มันแบบว่าย้อนเวลา
ใช่คือใช้เป็น transition ด้วยนะแบบว่า
เออ
เออ
ปาจากตอนนี้ไปแล้วตอนที่รับก็เป็นอีก timeline หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่เพราะว่าตอนเปิดมาตอนที่แบบจะจับอะก็เหมือนแบบภาพหยุดอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีเหมือนตอนเคลี้ยงไปแล้วแบบว่าแบบใช้พลังแล้วก็หยุดอะไรอย่างงี้ไงแล้วก็ที่ชี้เอื้อมไปแล้วก็แบบแขนไหม้อะไรอย่างเงี้ย
อืม เป็นไฟไหม้เพราะออกแดดและอย่างที่บอกตอนจบเมื่อกี้คือน้องน้องอะเก็บรักบี้แต่ว่าเก็บจากในร่มเพราะว่ามันจะเห็นในซีนแล้วจะเป็นแบบตัดเฉียงนี้เลยฝั่งหนึ่งแดดฝั่งหนึ่งร่มแล้วน้องก็เดินเข้าร่มไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ เออ อืม
ก็อาจจะเป็นไทม์ไลน์ประมาณนี้หรือเปล่าคือไม่แน่ใจนะแต่แบบพยายามทำความเข้าใจเนาะ
ค่ะ อืม
อันไหนเล่าตัว MV ก่อน
เราจะ
คือตัว MV อะขายความสดใส
ตัว MV ใช่ฉัน
เออ
บ้าง
ชอบมากก็คือตั้งแต่เปิดเรื่องมาก็คือนางใช้จับคู่สีแบบใช้ฟ้าเหลือง
อืม
นะ
ซึ่งแบบมันดูแบบว่าดูสดใสแล้วมันดูอินเตอร์
อืม
แล้ว
อืม
ไม่ได้แบบเหลืองโดดน้ำเงินโดดอะไรอย่างงี้นะก็จะเป็นแบบว่า
ใช่ใช่มันไม่ได้เออ
matte หน่อย
คือมันจับคู่สีโอเคแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างที่ว่าด้วยความชุดเขาอะมันไม่ได้ทำให้ตัวน้องอะกลืนไปกับสี
เนาะ ค่ะ
อืม
ผนังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
ชุดเขาก็ยังเด่นแล้วชอบแบบว่าแบบ choreograph ท่าเต้นตอนเปิด hook แรกเนาะ
เนาะ
เออ
เออมันดูแข็งแรงมันดูแบบโอ้ยมัน
ค่ะ
ใช่
บึ้งอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
อืมก็เป็นก็เหมือนเป็นแบบ feel นี้เป็น character นี้ของวงเลยนะเป็นขอ
อืมอืมอืม
ค่ะ
งวงนี้เลย
ใช่
อืม
เพราะก่อนหน้านี้เขาขายความแซ่บความ fierce ไปแล้วรอบนี้ก็มาขายความน่ารักบ้างแต่ว่าก็ยังมีความแบบใส่ story เข้าไปและอย่างที่เห็นนะตอนที่สังเกตได้คือตอนเริ่มเพลงมาเราจะเห็นว่า
เออ ใช่ สตอรี่ ใช่
MV มันไปโทนออกโทนเย็นนิดนึงเนาะอย่างบอกว่าน้องแต่ละคนผิวเด่นผิว
อืม
อืม
ใช
ขาวมากแต่ว่า
่
อืม
พอตัดไปอีกซีนนึงก็จะแบบมีโทนอุ่นขึ้นมา
อืม
มันก็ make sense เพราะว่าใน MV ที่เราดูไปเงี้ยโซนสดใสเขาจะให้เป็น mood and tone ที่แบบอุ่นอบอุ่นอบอุ่น
อืม
อืม
แต่ว่าโทน dark ปุ๊บมันต้องตัดไปโทนเย็น
อืม ใช่
เนาะมันก็แบบมีการแบบว่าcontinue
อ๋อใช่
เนื้อหาแล้วก็
อืม
MV เนี่ยให้มันต่อเนื่องกันไม่ได้ดูแบบ
ใช่เออดี
ดุ้งเวลาเปลี่ยนซีนอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วก็แบบว่าชุดอะชุด <clears throat> ที่เขาใช้เต้นอะมันก็ยังดูเป็น สื่อด้วยนะแบบว่ามันจะมีฮุกสองป้าที่เขาใส่ชุดแดงดำอะ
อืม แดง
แดงดำแล้ว
เออ
ดำ
เป็นหนังข้างล่างเป็นกระโปรง่เป็น
อะไร ใช
เนาะ
กางเกงหนังผ้าหนัง
อืมมันก็ยังเน้นความ dark ด้วยอะไร
มันก็คล้ายๆแบบว่าชุดแบบแวมไพร์ไม่ได้เป็นชุดหนังอะไรอย่าง
อืม
อืม
เออ
งี้ไงอืม
ใช่
ก็ถือว่าแบบแปลกแหวกแนวดีนะเพราะแบบว่าตอนแรกอะคิดว่ามา
อืม
teaser มาแบบเบามากจะเป็นแบบสดใสแบบแบวหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
กลายเป็นเพลงแบลขายแบลแบบว่าแบบมาตัดช่วงไทำลายการโปรโมทไปเลยหรือเปล่าอืม
อืม ใช่แต่ตัวเพลงกับ MV ก็คือแบบว่าเออก็ยังแบบ มันยังเล่าเรื่องได้อะไรอย่างเงี้ย
อย่าง จริงอย่างที่บอกว่าโครงสร้างของเพลงอ่ะจริงๆคล้ายๆกับเพลงก่อนหน้าที่เราฟังก็คือ
อืม
Drunk Dress เนาะแล้วก็ชื่อเพลงก็คล้ายกันด้วยก็คือเป็น
ใช่
Ten Dress
เออไม่คือเพลงเขาจะเป็น feel แบบว่า เป็นแบบว่าคนละขั้วกันอะ
อืม
ใช่เลยว่า
มีคนน้ำเอื้อ
คนละ
เป็น feel แบบว่าคนละขั้วกันเอออย่างเพลงเนี้ยคือแบบว่า Tamed and Dash ก็คือแบบว่าจะอยู่นิ่งหรือว่าจะพุ่งชนอะไรอย่างงี้อืม
อ่า ค่ะอ่ะพูดถึงตัวเพลงเลยแล้วกันเนาะคือ <laughs> ก็อย่างที่บอกว่าโครงสร้างเหมือนกันจริงๆคือ
เออ
ตัวเพลงคือเปิด verse มาคือไม่มี intro เลยคือร้องเลยก็คล้ายๆกับ
เออ ใช่
Drunk Dress เหมือนกันที่แบบจับเข้ามาคือเป็นเมโลดี้เลยแต่ว่าตัวเนี้ยจะแบบเนื้อร้องเนี่ยจะชัดกว่าไม่ได้แบบว่าเน้นไม่ได้จูนเสียงหรือว่าแบบใส่
อืม อืม ใช่ เสียงร้อง อืม
mix อะไรมากมายแต่ว่าเสียงจะชัดแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันติดหูตั้งแต่แรกแล้วตอนที่ร้องเข้ามามันก็ฟังง่ายเลย
ใช่ ใช่ อืม อย่าได้จะแม่เธอเธอ ก็เราดูเขาร้องแบบนี้
เนาะ
นะนี่จะนะเธอ
นะคะแล้วอย่างที่บอกว่าตั้งแต่ verse กับแต่ว่าเพลงนี้ไม่ค่อยได้ฟังแรปแบบจ๋าอะไรมากเนาะส่วนใหญ่เป็นร้อง
ไม่มีไม่ค่อยมีเลยใช่
เนาะและความพิเศษก็คือท่อนคอร์ดยาวมา
มาก
อืม
กยาวแบบมากๆคือท่อนคอร์ดที่เป็นเมโลดี้แล้วร้องที่แบบอย่างที่บอกว่าที่ขึ้น
ใช่
high note เสร็จแล้วมันก็เป็นนา
เออเออก็มีโพสต์ต่อ
นานาต่อ แล้วก็มี post chord ที่มันเล่นกับความอะไรนะ ดนตรีอีกที่มาแบบออกแนวเรโทรเบาๆเนาะที่ดึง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 
อืม เออ อืมอืม
ดึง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 อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเหมือนจะไม่มีท่อน bridge ปะไม่ได้ฟังเลยเพราะว่า
สั้นนะ
มัวแต่ดูผู้ชาย
มองดูเออมันจะดูเพราะแบบ
มีอยู่
เพราะมันเหมือนมันมีขั้น story ไง
ตอนที่ตัดไปน้องที่ผมชมพูนั่นไงที่ยืนอยู่คนเดียวแล้วแบบเหมือนเขาจะร้องบิชแล้วแต่เราตอนนั้นเรามองอะไรกันอยู่
อ๋อเหรอซอนอู
อืม เรามองอะไรกันอยู่
<laughs> เรามองอะไรกันอยู่
ก็บอกชีนั่นแหละ
ก็ชอบนะชอบตัวเพลงมากเพราะว่าตอนท่อนฮุกกับท่อน post chorus ก็อย่างที่บอกว่าเป็นอะไรที่ก็มีความ summer แต่ก็แบบมีแนวเพลงที่เป็นสไตล์ของน้องอยู่
อืม
อาจจะมาทิ้งทวน summer ของเกาหลีแล้วอะไรอย่างเงี้
นิดนึง
อืม
ยอืมใช่
ก็ปังนะถือว่าปังเลยแต่ฉันว่าฉันแอบเสียดายเพราะเหมือนในไทยวงจะไม่ mass หรือเปล่า
ใช่แต่ที่เกาหลีเขาค่อนข้าง
อืม
mass นะหมายถึงว่ายอดอัลบั้มเขาค่อนข้างดีเลยแหละ
อืม
ค่ะ
ก็ปล่อยมา3 ชั่วโมงก็ประมาณกี่ล้านนะยอดวิวอะสอง
3 ล้านแล้ว
ตอนนี้สามแล้วเหรอ
ใช่
อืมอืม
อืม
ก็ถ้าเกิดว่าแบบอันนี้ไม่รู้นะว่าด้วยแบบด้วย timing ของเขาที่มันขยับหรือเปล่าเพราะอย่างที่บอกว่าตัววงของน้องก็คือติดโควิดกันยกวง
อืม
อืม
จริงๆอาจจะต้องจริงๆ plan อาจจะต้อง comeback เร็วกว่านี้ไงเพราะด้วยความเพลงความ
อื ม
summer ที่เกาหลีอะคือมันค่อนข้างที่จะผ่านมาแล้วนะแต่
ค่ะ เนาะ
อืม
นี้คือแบบมันปลายมากแล้วอะของ summer แต่ว่าแนวเพลงมันก็ยังสดใสอยู่อะไร
อืม
อืม
เงี้ยอาจจะเป็นไปได้ว่าจริงๆแผนเขาอาจจะ comeback เร็วกว่านี้แต่ด้วยความที่ว่าเออ
กระชั้นชิดกว่านี้เนาะ
พอมีโควิดมันก็เลยต้องแบบเลื่อนออกไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ได้นั่นแหละอยากให้ mass แบบ
กว่านี้
mass
ฮะ
ในไทย
ทั่วประเทศเออ
นะคะก็ถ้าใครนะคะยังไม่รู้จักน้องนะคะ
ใช่
ก็สามารถไปดูเพลงใหม่ๆของน้องหรือว่าเพลงเก่าๆของน้องหรือว่าคลิปเก่าๆของเราที่ react เพลงของน้องไปได้นะคะ
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของน้อง ENHYPEN เนาะรับชมคลิปของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ก็คอมเมนต์พูดคุยกับเรานิดนึงว่าตัว MV กับตัวเพลงเนี่ยคิดเห็นยังไงบ้างนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับใครที่เป็น NG นะคะได้ดูคลิปเราแล้วก็มาเม้นบอกเราหน่อยนะจะได้แบบว่าหาพวกหาทีมเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับ Point of Toey ด้วยนะ
เนาะ
ค่ะ แล้วก็คอมเมนต์ความเห็นของเราในวันนี้นะคะก็เป็นในมุมมองของคนดูนะคะเป็นความเห็นส่วนตัวเนาะถ้าพูดผิดใจหรือว่าไม่ถูกใจตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ
ค่ะ ขออภัยด้วยนะคะคลิปหน้านะคะ
นะคะ
เราจะกลับมากับการ reaction วงไหนเพลงอะไรนะคะก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะกับช่อง
ค่ะ
Point of Toey
Point of Toey
สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อน บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยนะนะนะ
เนอะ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 
ฟังเลย
<laughs>